ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสแกนไวรัส ด้วยตัว Windows Defender นะครับ Windows Defender ก็คือโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ ที่ติดมากับตัว Windows สิบ เลยนะครับ ตัว Windows Defender นะครับ วิธีการสแกนนะครับ เราไปแบบไวๆเลยนะครับ วิธีการเปิดตัว Windows Defender ขึ้นมานะครับเนี่ยครับ Virus Anti Protection นะครับ วิธีการเปิดนะครับ <coughs> จะมีประมาณ สองวิธีนะครับ ที่ผมพอจะนึกออกนะครับ วิธีแรกเลยให้คุณมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรียกมันขึ้นมาดับเบิลคลิกมันก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่เจอมันนะครับ ให้คุณลองมาดูที่ตัวนี้ คลิกขวา คลิกขวาเสร็จมาที่ Search ให้คุณพิมพ์คำว่า Windows นะครับ Windows คราวนี้เราจะเจอนะครับ Windows หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ให้เรามาคลิกที่ Windows Security นะครับ คลิกขึ้นไป คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ถ้ากรณีคุณจะสแกนไวรัสใช่ไหมครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้เลยนะครับ มาที่ตัว ไวรัส Anti Protection นะครับ ให้คุณคลิกเข้าไปเลยนะครับ ไปเสร็จใช่ไหมครับ คุณจะเจอ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ Current Threat นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ Scan Option นะครับ Scan Option นะครับ คุณจะเจอตัวเลือกหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลย Quick Scan นะครับ Quick Scan ก็คือการสแกนโฟลเดอร์ในระบบของคุณนะครับ ที่ ที่มักพบภัยคุกคามครับ เช่นโฟลเดอร์ดาวน์โหลด และ Windows ครับ โดยปกติจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ทีนะครับ ไม่กี่นาทีนะครับในการสแกนนะครับ เพราะว่ามันเป็น Quick Scan นะครับ สแกนแบบ ตัวไฟล์ระบบ Windows ตัวระบบ Windows แล้วก็ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ส่วน Full Scan นะครับ Full Scan เนี่ยครับจะสแกนทุกไฟล์ในคอมพิวเตอร์นะครับ สแกนแบบหนักๆนะครับ Full Scan จะสแกนทุกไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ และโปรแกรมที่ทำงานอยู่ทั้งหมดด้วยครับ การสแกนอาจจะใช้เวลา มากน้อยนะครับ แล้วแต่ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ยิ่ง ในคอมพิวเตอร์ของคุณมีข้อมูลมีอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ก็จะ ยิ่งใช้เวลานานยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน Custom Scan นะครับ Custom Scan นี้ก็คือ เลือกเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะสแกนได้ไหนนะครับ ถ้าคุณ Quick Scan นะครับ ก็คุณมา Scan Now คลิกที่ Scan Now ถ้า Full Scan ก็มา Scan Now Custom Scan นะครับ ก็มา Scan Now ส่วน Custom Scan นะครับ ให้คุณ Scan Now เสร็จ คราวนี้ครับ มันจะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกสแกนไดไหนนะครับ เป็นพิเศษ สมมุติคุณจะสแกนได ไหนดีนะครับ คุณก็คลิกเลย เสร็จแล้วก็ select folder แล้วก็ Scan Now อีกที อพอดีมันไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในไดดีผมนะครับ ก็เลยไวหน่อย เนี่ยครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยก็ถ้าไม่มีปัญหาไม่มีไวรัสอะไรก็มันจะขึ้นประมาณคำว่า no threat นะครับ no no threat คือว่าไม่มีไวรัสนะครับ ส่วนตัว Microsoft Defender Offline นะครับ สแกนนะครับ ก็คือตัวเลือกนี้ครับจะ Restart เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ และก็สแกนไฟล์ระบบและโปรแกรมในขณะที่ไม่ได้ทำงานนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์นะครับ หากมีมัลแวร์ไอตัวพวกมัลแวร์ไวรัสอะไรก็แล้วแต่นะครับทำงานอยู่และอาจจะรบกวนการสแกนนะครับ ไวรัสบางตัวมันมันดื้อนะครับ ไวรัสหรือว่ามัลแวร์หรือว่าจะแอดแวร์อะไรก็แล้วแต่บางอย่างมันดื้อนะครับ ถ้าเราสแกนด้วยในสภาวะปกตินะครับ บางทีมันไปรบกวนการสแกนนะครับ บางทีมันพาคอมดับเลยก็มีนะครับ บางตัวที่แรงๆนะครับ ที่ผมเคยเจอนะครับ ตัว Microsoft Defender นะครับ Offline Scan ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์คุณจะ Restart นะครับ แล้วก็จะสแกนไฟล์ระบบโปรแกรมในขณะที่ไม่ได้ทำงานนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วคุณก็สแกน now ครับ ก็นี่ครับคร่าวๆสำหรับวิธีการใช้ตัว Windows Defender นะครับ สแกนไวรัสนะครับ ทั้ง Quick Scan Full Scan Custom Scan นะครับ เลือกไฟล์นะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากจะเลือกไฟล์ตัวไหนสแกนนะครับ แล้วก็ Microsoft Defender Scan Microsoft Defender Offline Scan นะครับ แต่ว่าก็ต้องฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับ ต่อให้ตัวสแกนไวรัสนะครับ ดีขนาดไหนนะครับ ผมส่วนตัวผมเองจริงๆ ผมใช้มาหลากหลายยี่ห้อนะครับ ทั้งตัวฟรีตัวเสียเงินนะครับ มันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้งานของเราด้วยนะครับ ถ้าคุณลุยเว็บ สิบแปด ยี่สิบ บวกนะครับ ลุยไม่ยั้งหรือว่าโหลดโปรแกรมเถื่อน โหลดโปรแกรมโดยไม่ดูให้ดีก่อนนะครับ ไม่เลือกไม่ติ๊ก custom ให้ดีนะครับ Quick Quick Download นะครับ หรือว่าคุณจะเปิดไฟล์อีเมลอะไรพวกอีเมล แล้วก็คุณไปเปิดลิงก์ที่แนบมากับอีเมลมั่วๆนะครับ คุณก็จะโดนได้นะครับ ให้ต่อให้ตัวสแกนไวรัสเทพขนาดไหนนะครับ ก็ไม่เหลือนะครับ มันก็อยู่ที่พฤติกรรมการใช้งานของคุณด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ